สวัสดีครับ ก็อย่าลืมนะครับนะ หาก ท่านชื่นชอบในการ ดีดกีตาร์ของผม ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมทุกช่องทางด้วยนะครับนะ ไม่ว่าจะทางช่อง YouTube สคาเรคคอร์ดวงเล็บช่องสองกับช่อง YouTube สคาเรคคอร์ดสองช่องเลยนะครับนะหรือจะทางเพจ ก็สคาเรคคอร์ดนะครับนะหรือ จะทาง Facebook ก็นิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เก้า เจ็ด สี่ สาม นะครับนะ หรืออีกเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า นะครับนะหรือ ไลน์นะครับเนาะสองไลน์นะครับนะ อี ไอ ดี เอ็น ยู สาม สี่ อี ไอ ดี เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับนะ บอกเลยนะครับนะถ้าท่านชื่นชอบในการดีดกีตาร์ของผมนะ ผมจะสร้างสรรค์ในการดีดกีตาร์มาให้ดูบ่อยๆนะครับนะ บอกเลย ผมจะบรรจงในการดีดกีตาร์มาให้ชมเรื่อยๆนะครับนะ หากท่านชื่นชอบนะกรุณากดติดตามนะครับนะ ไปแล้วครับ